ค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โน มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับที่ดินสวนกล้วยนะคะ แปลงนี้นะคะทุกท่านมีเนื้อที่ สามร้อย ตารางวาค่ะ เจ้าของบอกขายในราคา สามล้านหกแสนบาทนะคะ ปัจจุบันปลูกเป็นสวนกล้วยอยู่นะคะ เป็นร่องสวนปลูกกล้วยค่ะ อยู่ใกล้มอเตอร์เวย์กาญบางใหญ่นะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะคะ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกอบกิจการต่างๆ ปลูกเป็นที่พักอาศัยหรือว่าทำเป็นที่จัดสรรนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรงเลยนะคะทุกท่าน นัดชมทำเลกันก่อนได้นะคะ หรือว่าจะคุยรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับ การซื้อการยื่นกู้นะคะ สามารถติดต่อโทรคุยได้โดยตรงเลยนะคะทุกท่าน JK โน เพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ แต่เราใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้ให้ทุกท่านที่สนใจ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านนะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ คลิกเข้าไปรับชมกันก่อนค่ะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ